ยังไม่ได้ทำพิธีก็เอาไปให้พ่อพายเหยียบเฉยๆเพราะว่าพ่อพายตกมัน พอมาครั้งที่สอง มาพอดีกับพี่จันเก้า ได้มาทำพิธีเหมือนกัน แก้บนสิ่งที่ขอไว้ ก็มาเจอกับพี่จันเก้ากลุ่มของพี่จันเก้าก็ได้ร่วมพิธีก็เอาโฉนดมาให้พ่อพายทำพิธีอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้พอ เป็นความบังเอิญที่ได้มาเจอคนดีๆหลายคน พอกลับไปปุ๊บหลังจากขอพ่อพายที่เรามากล่าวไว้แล้วเนี่ย ไม่เกิน3 วันที่ดินที่ขายไม่ได้ ก็ขายได้ เจ้าของยอมลดราคาแล้วก็ยอมขายในราคาที่ลูกค้าต้องการซื้อ ก็คือเป็นปาฏิหาริย์มาก แล้วก็ ไม่ใช่แปลงเดียวก็ได้2แปลง ได้ทั้ง2แปลงเลย แล้วก็มีอีกแปลงนึงก็คือเอามาทำพิธี แต่ทางเราเนี่ยก็คือไม่ได้เดินได้ แต่เขาเนี่ยเจ้าของที่เนี่ย12 ปีเราก็คือขายที่ดินไม่ได้เลย สามารถพอเราไปฝังปุ๊บทำพิธีไปฝังปุ๊บเขาขายได้เลย ภายในประมาณสัก15 วัน เขาก็ขายได้ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ของพ่อพายที่ เผื่อใครๆแบบว่ายังไม่เชื่อ ก็ มาเจอกับตัวเองก็จะได้เชื่อ ตัวหนูเองหนูก็มาได้สัมผัส กับพ่อพายเอง ได้เจอประสบการณ์เองหนูก็เชื่ออย่างเต็มร้อย แล้วครั้งนี้เมื่อได้แล้วหนูก็กลับมาให้พ่อตามคำพูดที่เคยกล่าวกับพ่อไว้ค่ะ ก็เชื่ออย่างสนิทใจเลย ก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้มาหาพ่อ เผื่อ ฮะ
ต้องรีบมา
ต้อง <laughs> รีบมา
ต้องรีบมาเพราะเราไม่รู้ว่ากรมวังจะมาเอาเมื่อไหร่จะ
มีโอกาสก็ต้องมาเลยใช่ ค่ะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของหนู ได้ก็คือได้เยอะ ก็คือได้เยอะได้ ตามที่ขอ
ที่ขอ
ค่ะ
ผมน่ะตื่นเต้นที่ว่า
<laughs>
โอ้เขาขายที่ได้สองแปลง รอสัมภาษณ์อยู่เนี่ย
ค่ะ
รอลุ้นอยู่จะได้สัมภาษณ์ช่วงไหนรอเสียบอยู่
ปาฏิหาริย์จริงๆค่ะอัน
นะ
จริงพี่จริง
นี้หนูบอกปาฏิหาริย์จริงๆเลย เพราะว่าตัวหนูเองก็แบบ3
แล้วนี่ที่
วันอะคือพอไปฝังปุ๊บนะ หนูเป็นคนเอาคำกล่าวที่ประธาน ให้เป็นกระดาษ แล้วก็ไปทำตามที่ประธานบอก
อ๋อ
ใช้มูลพ่อพายกับทราย แล้วก็รวมกับโฉนดที่ทำพิธี ไปฝังในที่ดินของเขา
โฉนดคือ
โฉนดตัวถ่ายสำเนานิตยสารใช่
ถ่าย AC มา
แล้วก็ทำพิธีใช่
เพื่อไปฝังทำพิธีนะครับ
ค่ะ แล้วก็3 วันขายได้เลย ขายได้เลยปาฏิหาริย์จริง
จาก 10 ล้านนะพี่เจ้าของได้ละ 10 ล้าน
เจ้าของเหลือ
10 ล้าน
ไร่ละ 10 ล้าน
แต่ในทุนขอต่อแล้วต่ออีกต่อแล้วต่ออีกไม่ได้สุดท้ายปุ๊บ ยอม
ยอม
เอาไปฝังเสร็จปุ๊บยอมเลยเหลือ
8 ล้าน 2
ไร่ละ8 ล้าน 2
โอ้โหสุดยอดครับ
ก็แปลงนี้ก็ได้ แล้วก็แปลงหนึ่งตอนที่มาทำพิธีตอนที่พร้อมที่จันเก้าก็คือเหมือนแปลงนั้นกำลังงวดอยู่ในทุนก็เหมือนคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกพอมาทำพิธี ปุ๊บนายทุนเปลี่ยนใจตกลงซื้อทำสัญญาซื้อเลย
โอ้โห
ก็ไม่นานแค่อาทิตย์เดียว
คืออย่างนี้พี่คือแปลงเนี้ย
นั่งด้วยกันนั่งด้วยกันเอาที่มานั่ง โอเคโอเค
คือ ส่งให้นายทุน เจ้าเนี้ย1 ปีมาแล้ว
ปีหนึ่งแล้วอันนั้นก็ไม่เอาวันนี้ก็ไม่เอา
พี่เนี่ยส่ง เข้าไปหาเยอะเลยนะตรงนี้ก็ไม่เอาตรงนี้ก็ไม่เอาตรงนี้ก็ไม่เอาปุ๊บแต่โฉนดไม่ได้เอามาเหยียบนะ แต่คือเราบอกในใจ
แต่นึกถึง บอกในใจนึกไปถึงที่ดินตรงนี้
ก็เลยเสนอแปลงนี้ไปปุ๊บ แกพาครอบครัวมาเลย แกเดินเข้าไปที่เสร็จปุ๊บ
อืม
ผลแกลุกแกบอกเอาแปลงนี้
อืม
ใช่
จากที่ตกลงว่าเอาแปลงซ้ายสุด
อืม
เจ้าของที่เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ
ไม่ยอมขายแปลงนี้
ใช่
ครับ
ถ้าจะขาย ให้ไปเอาแปลงบ่อ พี่ลองคิดดูแปลงที่ถมแล้วกับแปลงที่เป็นบ่อเป็นที่พี่เลือกอันไหน
ไปที่จบแล้วสิ
เจ้าของไม่ขายแปลงนั้นครับถ้าคุณจะซื้อผมขายแปลงนี้ให้คุณเอาไหม
ครับ
แกเดินไปปุ๊บเอา
เอา
จนแกยอมโอนไป้อีกล้านกว่า
โอ
อ่า
แปลงนี้ก็มาบอกพ่อพายไว้ก็เอามาแก้วันนี้เหมือนกัน
โอ้
ใช่
เขาเรียกปาฏิหาริย์
จาก
มีสองเด้งสองเด้ง
ปาฏิหาริย์ ใช่ค่ะแล้วก็คือจบแบบ ใกล้กันเลยอ่ะคือพอมาทำพิธีปุ๊บเอาไปทำตามที่ประธานบอกคือขอแล้วได้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ใช่ค่ะ12 ปีแปลงกี่ไร่นะของ
นานมากนะ2 ปี
12 ปีนี่ เนื้อที่18ไร่19ไร่เนี่ย
18 ไร่18ไร่กว่า
12 ปีขายไม่ได้นะ ผมเอามาเหยียบไปประมาณ 15 วัน
เดี๋ยว
ได้เลย
ตอนนี้เขาขายได้100 กว่า
เดี๋ยวเรียกว่าเป็นแนวทางนะ guideline เดี๋ยวผู้จัดการหนึ่งถามตรงนี้
เป็นแนว
นะครับ ฮะ ยังทำความสะอาดไม่จบเลย เดี๋ยวแป๊บนึง วันนั้นนะฮะชื่อน้องอะไรชื่อเล่นชื่อน้องเมย์มาหาพ่อเอกชัย
เมย์ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ข่าวเกี่ยวกับพ่อเอกชัยยังไง
ก็มาจาก
ที่มาใครแนะนำหรือว่ายังไง
มาจากคุณยายคุณยายจะดูจาก มีตัง Channel
ครับน้องมีตัง
อ่า
Channel
ใช่คุณยายจะติดตามแล้วก็อยู่เบื้องหลังตลอด
ครับ
คุณยายก็เป็นคนบอกเราว่าเนี่ยลองดูสิเชื่อไหมเชื่อไหมเราก็บอกว่าโอ้โหช้างเฉยๆอ่ะแล้วจะเป็นปาฏิหาริย์ยังไง
อ่า
เราก็ไม่เชื่อ1
ครับ
ปีที่แล้วเราไม่เชื่อเลย
ครับ
จนเมื่อต้นปีคุณยายบอกว่าเนี่ยให้เงินเอามาให้พ่อพายทำบุญใส่ซองมา
ครับ
หนูเป็นตัวแทนมา
คือวันนั้นอ่ะวันแรกเจอผู้จัดการหนึ่ง
ใช่เจอกับผู้จัดการหนึ่งก่อน
รวบรวมเงิน
ใช่
รวบรวมเงินหลายๆคน
ใช่ใช่
นะครับมา
ใช่
ใส่ซองทำบุญกับพ่อเอกชัย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นวันแรกที่เราเจอกัน
ถูกต้องค่ะ
นะครับแล้วก็วันนั้นน่ะ ประธานวีไม่อยู่
ใช่ค่ะ
ผู้จัดการหนึ่งก็เลยบอกว่าให้เอาทรายกับขี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาไปเอาแล้วก็ทำบุญแล้วก็เอาไปใส่ไว้ที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าอยากจะทำพิธีเต็มใช่ไหม
ครับ
ใช่ต้องรอ
ต้องรอให้ประธานมา
ใช่ค่ะ
วันนั้นก็คือเอาขี้เอาทรายไปก่อน
ใช่
แล้วพอวันนั้นอีกถัดอีกประมาณสัก
สักประมาณ
สองสัปดาห์
2 สัปดาห์ใช่ใช่ค่ะ
มีการทำพิธี
ใช่ค่ะ
นะครับน้อง
โทรมา
เมย์เนี่ยก็โทรมาหา
ใช่
แล้วก็บอกว่าประธานจะมาใช่ไหมก็บอกว่าจะมาถ้าน้องเมย์อยากจะมาก็ให้มาเลย
ค่ะ
น้องเมย์ก็มาตั้งแต่เช้า
ใช่ค่ะ
มารอ
ใช่ค่ะ
นะครับทำพิธีช่วงประมาณบ่าย
ใช่ค่ะใช่
นะครับรอตั้งแต่เช้าเลยน้องเมย์บอกไม่เป็นไรย
ก็ ริอได้ใช่
นดีรอ ได้เพราะอยากจะให้ปาฏิหาริย์มันเกิด
ใช่ ใช่ค่ะ
พอรอแล้วก็วันนั้นน่ะทำอะไรบ้าง
วันนั้นก็
เอาอะไรมาบ้าง
วันนั้นก็เอาแค่โฉนดมาแล้วก็เอาเงินมาใส่ซองให้ประธานแค่นิดหน่อยเองเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้ได้ตรงไหนอ่ะก็เหมือนมาร่วมพิธี
ครับ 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 แล้วได้พูดได้กล่าวบนอะไรบ้าง
ได้กล่าวก็วนบอกว่า ในโฉนดที่เอามาไม่ใช่แปลงเดียวหลายๆแปลงแต่ไม่ว่าจะเป็นแปลงไหนที่อยู่เอามาเหยียบเนี่ยถ้าเดินได้ลูกจะนำเงินมาถวายพ่อพายหนึ่งแปลงได้หนึ่งแปลงก็คือ10,000ได้หนึ่งแปลงก็คือ10,000 แล้วก็ตั้งโต๊ะพิธีหนึ่งชุด
ครับ ครับ อ่า อ่า อ่าครับ
ครั้งนี้
ป้า พี่ตั้มดูหน่อยพี่ตั้ม
<laughs> ครั้งนี้ก็
เอาหญ้าให้ก่อนพี่ตั้มไอ้ต้นหญ้าน่ะต้นหญ้าในเตียง
ครั้งนี้ก็เหมือนมาทำตามที่คำที่พูดแต่กลับไปหลังจากนั้นนะก็ไม่ใช่ได้แต่เฉพาะพี่
ครับ
ก็ถูกลอตเตอรี่
ถูกลอตเตอรี่
แล้วก็ถูกใต้ดินทั้งบนทั้งล่างอีก
ถูกใต้ดินทั้งบนทั้งล่างอีกโอ้โหพ่อเอกให้
ก็เห็นให้เยอะ
ชุดใหญ่
เห็นจากตัวพ่อนะ
เห็นจากตัวพ่อ
เห็นจากตัวพ่อ
วันนั้นเห็นชัดๆเลย
ข้างๆ ค่ะ
ครับ
ข้างๆตัวพ่อ93แล้วก็42ล่มที่ทำพิธี
เห็นชัดๆเลย
ร่มที่ทำพิธี42อีก
ใช่ค่ะก็คือถูกบนถูกล่างถูกลอตเตอรี่ด้วย
โอ้โห ครับ
กลับไปก็คือเหมือนปังอ่ะแล้วเหมือนแบบเพื่อนๆที่เดินที่กับแฟนด้วยกันก็บอกว่าไปมูอะไรมารู้สึกว่าเงินเข้ารัวๆแล้วก็ปังมาก
หน้าก็ผ่องด้วยนะสองคนเนี่ย
ใช่
มีออร่านะ
อ่า
มีออร่าเกิดขึ้น
ก็แบบว่าก็มาถามแล้วก็บอกว่าลองดูนะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่เราได้มาแบบนี้มาหาพ่อพายดู
ครับ ครับ
ก็มีอีกหลายๆคนที่สนใจจะมา
ครับ
เพราะว่าตรงนี้ก็อยู่ที่ใจด้วยนะคะทุกคนก็เราอยู่ที่ใจเรามาด้วยความ
ครั้งก่อนหน้านั้นได้บูชาวัตถุมงคลไหม
ตั้งมา ได้ค่ะบูชาถูก
ได้บูชาอะไรไป
พระพิฆเนศ
องค์พระพิฆเนศ
ใช่ยังอยู่ในกระเป๋าแล้วก็
ความสำเร็จ แล้วก็
แมงป่อง
แมงป่อง
นี่ผมบอกแล้วนี่บอกเชื่อผมนี่ไม่มีใครเชื่อนี่ดูไว้นี่ดูไว้นี่
<laughs>
นี่ที่ผู้จัดการหนึ่งใส่นี่เหมือนกันนี่ เนี่ยผมบอกแล้ว
นี่แล้วก็มีอันนี้
แล้วก็
อันนี้จะเป็น
นี่ครับ
แล้วก็ทรายที่พ่อพายเสกใส่หัวให้
ใช่
นี่ผมบอกท่านแล้ว
แล้วก็โพยมาแล้วก็มาใส่ในซอง
เนี่ย ผมบอกท่านแล้วท่านไม่เชื่อนี่สร้อยข้อมือกับองค์พระพิฆเนศเนี่ยความสำเร็จ
เราก็จะพกไว้
เนี่ยสร้อยข้อมือแบบที่ผู้จัดการหนึ่งใส่เดี๋ยวนี้ นะครับขอบคุณครับ
นี่แล้วก็มู <laughs> แล้วก็มูกลับไปก็ได้โชคตามที่อยากได้ตามที่ขอทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับถ้าเป็นตัวเลขนะเท่าที่ผมประสบการณ์มาก็อย่างน้อย3 งวดติดกัน
3 งวดค่ะ3 งวด
3 งวดติดกัน
3 งวด
แต่งวดเนี้ย รางวัลที่หนึ่งอยู่กับผม
<laughs>
แต่ผมไม่ได้ผมมาหาพ่อผมไม่ได้มาขอเรื่องหวยนะ
แล้ว
ไม่อยากจริงๆอยากขอเรื่องหวยขอเรื่องงาน
ผมมาขอเรื่องงาน
เขาขอเรื่องงาน
จริงๆครับ
เป็น
ใช่
จริง
หน้าที่การงานเรื่องในหน้าอย่างเดียวขอให้สำเร็จ
เพราะงาน มันจะได้เราตลอด
ใช่ค่ะงานจะมีเงินเข้ามาตลอด
ใช่ครับ
ครับ
จะได้ตลอดแล้วก็แบบ
แต่ประธาน
แต่ถ้าให้สำคัญนะ ไปจุดธูปเขาเรียกว่าฝากเป็นลูกเป็นหลานเลย ให้พ่อดูแลลูกตลอดเลยไม่ว่าลูกจะเดินทาง
ใช่ ค่ะ
ลูกไม่ว่าลูกจะทำธุรกิจไม่ว่าลูกจะก้าวย่าง1
ค่ะ
9 2 9ให้พ่ออยู่กับลูกตลอด
อ่า
เขาเรียกว่าไปจุดธูปแล้วก็
อ๋อ
ขอฝากตัวเป็นลูกหลาน
ฝากตัว ที่ศาลใช่ไหม
ที่ศาลครับเดี๋ยวพากัน
อ๋อ
แต่เนี้ย
ก็ได้
ก่อนผมมาถึงแล้วหาข้าวกิน
ครับ
ไปนู่น ไปจอดกินข้าวอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็เรียก แม่ค้าขายลอตเตอรี่มา ก็เลยบอกว่าคอยแป๊บนึงผมอะไม่ใช่คนเล่นหวย
ครับ
แฟนผมเป็นคนเล่นหวยเ
ครับ
เข้าห้องน้ำ
ดี๋ยวก่อนเข้าน้ำก็อยู่คอยเขามาปุ๊บบอกนี่มาแล้วมาแล้ว ซื้อไหมเอาไหมตัวเนี้ย ไม่เอาเขาซื้อไปเยอะแล้ว
หนูบอกไม่เอาแล้วว่าหนูซื้อไว้เยอะแล้ว
ผมก็บอกนะไม่เป็นไรผมเรียกไปแล้วเดี๋ยวผมเอาเอง
อ่ะ เขาก็ดึงเอง
ผมดึงมาเสร็จปุ๊บ ทานโทษตรงกับทางนั้นเลย
อ่า <laughs> โดยที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะผู้จัดการเพราะว่าปกติมาแต่ไม่ได้เห็นอยู่แล้ว
เลข
ครับครับ
ก็ตรงกันพอดีเป๊ะก็เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่ว่า
ก็ให้ ดูอยู่เลย
<laughs> บอกว่างวดนี้แบบเราอาจจะฟังในทั้งสองด้านอีกเหมือนทุกครั้งที่เรามา
แล้วไม่ใช่หรอก เลขที่ผมเห็นเนี่ยคือในใจเรามีอยู่แล้วเพราะเมื่อวานผมไปไหว้ครูบาอาจารย์ก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปถวายที่ตำหนัก
ไปถวายเหมือนกัน
ครับ
แล้ว เลขจากปู่เนี่ย
คุณสี
ฐานเนี่ยลอยขึ้นมา
ครับ
สอง
ครับ
อีกชุดหนึ่งคือตรงกับที่ผมซื้อมาแล้วเนี่ย
ครับ
ตรงกัน
ค่ะ
เดี๋ยวขอถามสักอีกไม่กี่ประโยชน์ก็จะพอแล้วนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
คือฝากท่านผู้ชมที่ดูอยู่นิดนึงนะครับตอนนี้นะครับทั้งหลายๆช่อง น้องเมย์เนี่ยมาด้วยครั้งแรกก็คือตามคุณย่าคุณยายได้บอก มาเห็นไม่เคยเชื่อเลยปาฏิหาริย์ว่าช้างสักหนึ่งเชือกสักหนึ่งตัวเนี่ยจะมีปาฏิหาริย์ได้มากมายขนาดนี้
จะเป็นไปได้ยังไง ใช่
นอกจากน้องเมย์ก่อนนี้ก็ยังมีพี่จันเก้ามีหลายๆท่านพี่จันเก้าเป็น7
ค่ะ
วันของน้องเมย์เนี่ยหลังจาก
3 วัน
ทำพิธีเสร็จแล้วนะ3 วัน
3 วัน
3 วันก็
ได้เลย
สามารถ ขายที่ตรงเนี้ยเอาผมบอกแล้วกันว่า
ขายได้
หลัก7นะหลัก8นะ
ค่ะ
หลัก8นะฮะหลัก8ตัวนะครับ
ค่ะ หลักแปดค่ะหลัก
แล้วเศรษฐกิจแบบนี้นะครับร้านเขาเจ๊งกันหมดแล้ว
ใช่
ยังขายได้เขาเลยตะลึงป๋าไม่เล่นทราย พอแล้วพอแล้ว
<laughs> เสกให้
นะครับเห็นไหมครับ
หอบเงินสดมาเลยนะคะซื้อเงินสดเลย
ซื้อเงินสดเลย
ใช่ ไม่เช็คด้วยค่ะเงินสด
ไม่เช็คเลยนะฮะซื้อเงินสดนะครับ
ใช่ ปาฏิหาริย์มากนะคะ
ปาฏิหาริย์นะครับ ก็นี่แหละครับ
ใครที่มีโอกาสก็อยากให้มาหาพ่อ
ครับตอนนี้มีโอกาสอยู่
คือมันเอาอย่างนี้ดีกว่านะเรื่องแบบนี้นะเขาเรียกว่าหนึ่งความเชื่อ
ใช่ไหมครับ
ความเชื่อใช่ค่ะ
ใช่
สอง
ดวงบุญ
เหมือนเราลงทุนซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
ครับ
ห้าใบก็ประมาณ700 บาท
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะถูกหรือเปล่าแ
แม่
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ต่มันขึ้นอยู่กับความเชื่อเรา
ใช่ค่ะ
ใช่
วันนี้เราเชื่อว่าพ่อเอกชัยศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะ
เรามา
ใช่
แล้วเรามาขอ
ใช่
เราก็ยังไม่รู้เลยว่าประสบความสำเร็จหรือไม่แต่มันอยู่ที่ความเชื่อของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันอยู่ที่ว่านี่แหละเราเชื่อครับเหมือนที่ผู้จัดการหนึ่งเคยไลฟ์สดก่อนหน้านี้ป๋า
ครับ
พอแล้วพอแล้ว
พ่อเสกสายให้ กลับ
<laughs>
กลับไป
ไปก็
งวดนี้
ได้ปัง
ปัง
นี่ตอนใหญ่ด้วย
เก็บไว้เอาเก็บไว้
นะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณน้องเมย์นะครับ
ขอบคุณนะคะค่ะ
แล้วก็ คุณพี่นะครับอีกท่านหนึ่งมากนะครับ ที่เอาประสบการณ์ดีๆ
ค่ะ
เรื่องปาฏิหาริย์ของพ่อไพเอกชัย
ค่ะ
มาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากเชิญชวน FC ทุกท่านเนี่ย มาลองปาฏิหาริย์
ใช่ค่ะมา
นะครับหรือมาชมบารมีพระเอกชัยเดี๋ยวฝากน้องเมย์สัก1
ใช่
นาทีครับเชิญครับ
ค่ะก็หนูขอฝากพ่อพายเอกชัยด้วยนะคะก็มาด้วยจิตใจตั้งมั่นมาก็มาหาพ่อพายลองดูมาขอพ่อดูปาฏิหาริย์ของพ่อมีจริงมีเยอะ ลองดูนะคะมาแล้วก็กลับไปก็จะได้
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีช่องค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ